สภ.เมืองชลบุรี สู่ความสำเร็จโครงการบางทรายชลบุรี smart safety zone สามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเดินคนเดียวได้สบายใจบนถนนตอนกลางคืน ผู้สื่อข่าวที่บนสะพานใหม่ ตำบลบางทราย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พบว่าติดตั้งเสา เอส โอ เอส ไว้เพื่อแจ้งเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีจุดที่เกิดเหตุอย่างทันท่วงที นอกจากนี้มีอีกหนึ่งจุดในพื้นที่ชุมชนหัวหินหมู่ที่ ห้า ตำบลบางทราย ที่อยู่ในโครงการบางทรายชลบุรี smart safety zone ที่อยู่ภายใต้การขับเคลื่อนของพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี ที่ทางตำรวจภูธรภาคสอง ได้พิจารณาคัดเลือกสภ.เมืองชลบุรีเป็นสถานีตำรวจนำร่อง ที่จะใช้พื้นที่ตำบลบางทรายหมู่ที่ สาม หมู่ที่ ห้า ถนนเลียบชายทะเลมีความยาว สี่จุดศูนย์สอง กิโลเมตร เนื้อที่จำนวน สามร้อยหกสิบ ไร่ เป็นแลนด์มาร์ค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะ และการป้องกันทรัพย์สินของประชาชนที่เป็นไปตามนโยบาย พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้หญิงเดินคนเดียวได้อย่างสบายใจบนถนนตอนกลางคืน ด้านพันตำรวจโทเอกราช มาลวันโนรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองชลบุรีได้เปิดเผยว่าสำหรับการจัดตั้งบางทรายชลบุรี smart safety zone จะมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาปรับใช้ในพื้นที่อาทิจัด ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี แบบจับใบหน้าติดตั้งเสา เอส โอ เอส สองจุดมีอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน บินตรวจสอบมีการจัดตั้งที่พักสายตรวจในพื้นที่ชุมชนบางทรายและควบคุมสั่งการในห้อง ซี ซี โอ ซี ที่สภ.เมืองชลบุรี รวมถึงจัดตั้งลายตาสับปะรดที่มีทั้งคนในชุมชนคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างเป็นผู้ร่วมแจ้งเบาะแสหากเกิดเหตุการณ์ชิงทรัพย์หรือเหตุทำร้ายร่างกายรวมไปถึงการก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางเข้าที่เกิดเหตุภายใน สาม นาที ทั้งนี้เป็นการยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะ เป็นการผสมผสานทฤษฎีและแนวความคิดในเรื่องการป้องกันอาชญากรรม อาชญวิทยากับแนวความคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะยกระดับการทำงานของตำรวจตามกรอบความคิดระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ก้าวสู่ยุคดิจิทัล
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการ Smart Safety Zone นะครับก็ได้เริ่มมาจากท่านผบตรนะครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับ ท่านได้ริเริ่มโครงการนะครับ โดยให้ ทางสภนะครับในสังกัดนะครับ ตอนนี้คืออยู่ในเฟสที่สองนะครับจำนวน หนึ่งร้อย สถานีนะครับทำการ เริ่มโครงการ Smart Safety Zone นะครับ โดยแนวคิดนะครับ แนวคิดหลักๆ ไอเดีย main idea เลยก็คืออยากให้พื้นที่ปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้พื้นที่ มีสักซอยไหมนะครับ ที่จะให้ผู้หญิงเดินคนเดียวในช่วงกลางคืนนะครับได้อย่างปลอดภัยนะครับ โดยนำแนวคิดเนี่ยมาประกอบกับการเมืองอัจฉริยะของทางรัฐบาลนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีนะครับมาช่วยในการ ดำเนินการโครงการนะครับ อย่างอย่างที่ไปได้กล่าวกล่าวไปในข้างต้นแล้วนะครับ ว่ามีเทคโนโลยีหลายหลายอย่างนะครับมาช่วย สำหรับเมืองอัจฉริยะของเรานะครับ